ครับ สวัสดีนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับพี่ๆนะ กับเบสิกพระแท้สไตล์เหลาปราจีนนะครับ วันนี้พามาดูเป็นรูปหล่อ 71 ปีหลวงพ่อเอียนะครับ เป็นรูปหล่อเททองหล่อเองที่วัดบ้านด่านนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้ต้องบอกว่าเข้มขลังอย่างมากนะครับ หลวงพ่อเททองหล่อเองนะครับ ใส่ตะปูสังฆวานรมีด้วยกันแค่2เนื้อนะครับ คือเนื้อทองผสมรมดำกับเนื้อนวะโลหะนะครับ เล่นหาง่ายนะครับ เล่นหาง่ายเลยนะ หยิบหนึ่งเลยนะพี่ๆนะ หยิบมานะครับ หยิบมานะ เล่นหาง่ายหยิบมาหนึ่งเลย แขนทะลุแท้นะครับ ให้เล่นแขนทะลุนะครับ ของเก๊แขนจะไม่ทะลุนะครับ ของเก๊จะเป็นแขนตันนะ แต่แท้แบบแขนทะลุไอ้เก๊แบบแขนทะลุก็มีนะครับหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยนะ แล้วก็สองนี่จำไว้เลยพี่ๆที่ก้นต้องไม่มีตะไบนะครับ ที่ก้นนะ ต้องเป็นก้นเรียบนะครับ ต้องเป็นก้นเรียบนะครับ ต้องเป็นก้นเรียบอย่างนี้นะ เป็นพระหล่อโบราณ นี่นะครับ ก้นเรียบแล้วก็เป็นรมดำผสมนะครับ รมดำผสมนะครับ ส่วนมากจะเรียบเลยนะ จะเรียบแบบนี้นะครับ เรียบแบบนี้นะ ที่ก้นส่วนมากจะมีจานแทบทุกองค์เลยนะครับ แทบทุกองค์นะ รุ่นนี้เนื้อนวะแยกง่ายนะครับ เนื้อนวะที่ฐานจะต่อโค้ดนะครับ ที่ฐานจะต่อโค้ด1ตัวนะครับ แล้วก็ที่พบเจอจะเป็น จานมะอักอุ3ตัวเลยนะครับ เพราะนวะนี่จัดสร้างด้วยกัน ถือว่าน้อยหลักสิบ ถือว่าหลักสิบ ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ ถือว่าน้อยมากนะ ดูเวลาพี่ๆจะดูรุ่นนี้นะ ดูเบ้าลึกๆนะครับเนี่ย นี่เบ้าตัวอักษรลึกๆนะครับ ตัวอักษรเขียนว่าหลวงพ่อเอียนะครับ ดูเบ้าตรงนี้ลึกๆนะครับ แขนตันนี่การหล่อโบราณนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองผสมรมดำนะครับ ดูการหล่อนะครับ เป็นหล่อขี้วัวโบราณแบบโบราณเลยนะครับ นี่รมดำเดิมๆนะครับ รมดำเดิมๆนี่คมลึกๆคมๆของเก๊พระเขาจะ ผอมกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ ผอมกว่านี้หน่อยหนึ่งแล้วก็จะไม่ลึกนะ นี่แล้วของเก๊ผมว่ารมดำเขาไม่ได้นะครับ บางองค์ก็จะไม่รมดำเลยนะ และที่ก้นส่วนมากที่เจอจะเป็นตะไบหยาบๆเลย แต่ของแท้จะเป็นแบบก้นเรียบๆนะครับ ก้นเรียบๆแล้วก็จานเป็นตัวอะนะครับ ก้นเรียบๆแล้วก็จานเป็นตัวอะนะ รุ่นนี้ถือว่าทำเก๊ได้ดีนะครับ ทำเก๊หลายฝีมือด้วย นี่นะครับ ดูหลายๆอย่างดูนะครับ ดูการหล่อโบราณ เมื่อก่อนถือว่าทำได้สวยนะครับ ทำได้สวยทำได้ดีนะ นี่เห็นไหม จะเป็นเนื้อทองผสมอะ เนื้อทองเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะผสมแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ้ยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกว่า พวก อะไรนะ พวกแบบว่าของขลังเยอะนะครับพวกเนี้ย แบบใส่ตะปูสังฆาวานอนใส่เงินใส่ทองใส่ วัตถุมงคลอื่นๆต่างๆลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความขลังให้กับ วัตถุมงคลนะนี่นะครับรุ่นนี้ถือว่าดี อย่างมากนะครับนี่นะถือว่าดีอย่างมากนะครับนี่ โอเคเบสิกง่ายๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ หนึ่งเลยก็ต้องเล่นเป็นแขนทะลุของแท้จะแขนทะลุนะครับแล้วก้นก็จะ เรียบๆนะครับเรียบๆแบบเรียบก้นจะเป็นเรียบจะเป็นเนื้อทองผสมรมดำเขาเรียกว่ารูปหล่อ71ปีนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะนี่ ด้านหลังจะเขียนเลยว่า71ปีนี่ตรงด้านหลังจะเขียนว่า71ปีวัดบ้านด่านเนี่ยนะพระแท้จะคมๆพระแท้จะลึกๆมีเสน่ห์นะครับมี รมดำ คราบนะครับขี้ยุงคราบฝุ่นนะครับก็ การหล่อ นะการหล่อได้ลึกโอเค เบสิกง่ายๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ใครสงสัยเรื่องใดส่งภาพมาเช็คได้ทาง LINE ผมนะครับ @LAO 95 ตัวนะครับหรือเพจเหลาปราจีนพระเครื่องนะครับด้วยความยินดีนะครับ รับเช็ครับซื้อรับขายนะครับ ได้ทั้งหมด วันนี้ขอตัวลานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นำอะไรมาให้ดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของพี่ๆนะ โอเคครับสวัสดีครับ